สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับ เรามาเพิ่มทักษะในการดูเนื้อพระกันนะครับมาเพิ่มทักษะในการวิเคราะห์พระเครื่อง ซึ่งมีความน่าสนใจมากนะครับสำหรับพระเครื่องรุ่นนี้นะครับนั่นก็คือพระเครื่องหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำปี 05 นะครับ มีความน่าสนใจตรงไหน น่าสนใจตรงที่มีกรรมวิธีในการสร้างพระถึง2ลักษณะอยู่ในองค์เดียวกันนะครับนั่นก็คือการหล่อพระ แล้วก็การปั๊มพระนะครับสองแบบสองอย่างนี้นะครับอยู่ในองค์เดียวกันนะครับ นี่คือสิ่งที่น่าสนใจมากนะครับเพราะว่าในประเทศไทยนะครับน่าจะมีรุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับซึ่งมีการสร้างกรรมวิธีการสร้าง2แบบอยู่ในองค์เดียวกันนะครับ เริ่มต้นนะครับ พระรุ่นนี้นะครับด้วยสร้างโดยวิธีการหล่อมาก่อน หล่อแบบช่อนะครับคือการสร้างแบบหลายๆองค์นะครับก็คือการ ทำแบบหุ่นเทียนนะครับทำเป็นพุ่มช่อ แล้วก็มีการ หุ้มด้วยดินไทยนะครับทำเหมือนกับกรรมวิธีของการหล่อโบราณแต่เป็นแบบหล่อแบบช่อ เพื่อนๆนึกภาพออกไหม แบบช่อก็เหมือนกับกิ่งก้านเหมือนต้นไม้เนี่ยครับ เวลาเทก็เทจากใต้ฐานคือฟั่มนะครับฟั่มลงนะครับแล้วก็เทจากใต้ฐานลงมานะครับหลายๆท่านรู้แล้วนะครับแต่ก็ขอเท้าความนิดหน่อยนะครับเทจากใต้ฐานลงมานะครับค่อยๆเทลงไปนะครับการเทแบบโบราณนะครับก็เกิดทำให้ไม่มีความสวยงามนะครับในเวลานั้นขณะนั้นนะครับ ในผลงานที่ออกมาคือไม่พอใจนะครับคือขาดความสวยงาม ทางวัดก็ได้ ส่ง พระทั้งหมดนะครับให้กับ โรงงานแต่งพระนะครับในสมัยนั้นก็คือโรงงาน แสงฟ้านะครับชื่อโรงงานแสงฟ้ารับไปแต่งพระนะครับ โรงงานแสงฟ้าก็ได้คิดการแต่งพระ รุ่นนี้นะครับทำยังไงให้ มีความคมชัดให้มีความสวยงาม ดีกว่าเดิมนะครับซึ่งหล่อมาแล้วไม่สวยเลย ไม่มีความคมชัดเลยเพราะเป็นการหล่อโบราณนะครับ ไม่มีความคมชัดเลย บางองค์ก็ โลหะเข้าไม่ทั่วถึง มีรอยแบบ เป็นหลุมเป็นบ่อบ้างอะไรแบบนี้นะครับไม่มีความสวยงามเลยนะครับขาดความคมชัด ทางโรงงานแสงฟ้านะครับในสมัยนั้นก็ได้คิดกรรมวิธี ในการที่จะทำให้คมชัดขึ้นก็โดยการสร้าง แม่พิมพ์นะครับหรือเรียกอีกอย่างว่านำไปปั๊ม นำพระหล่อชุดนี้นะครับเอาไปปั๊มเพื่อให้เกิดความคมชัด ให้มีรูปใบหน้ารูปลักษณ์ลักษณะที่สวยงามขึ้น ก็โดยการทำพิมพ์นะครับทำพิมพ์พระ แล้วนำพระพวกนี้นะครับ ไปปั๊มอีกทีหนึ่ง มันก็จะเกิดลักษณะของการปั๊มนะครับ นึกออกไหมมันจะมีลักษณะการปั๊มคือปั๊มจากด้านหลัง ด้านหลังจะมีรอยปั๊มนะครับเป็นแอ่ง เกิดจากการกระแทกนะครับเป็นแอ่งแล้วก็มักจะมีรอยลั่นร้าวรอยร้าวบ้างบางองค์นะครับอันนี้คือบางองค์นะครับ รอยกระแทกจากด้านหลังนะครับเพื่อกระแทกให้ด้านหน้าเข้าแม่พิมพ์นะครับ มันก็เกิดความเกิดเส้นซ้อนมีรอยเก่ารอยใหม่ รอยเก่าก็คือ รอยหล่อพระ กรรมวิธีแรก กับรอยปั๊มกรรมวิธีที่สอง ขึ้นมานะครับมันจะเกิดซ้อนกันขึ้น เป็นลักษณะของเหมือนกับพระขยื่นรอยขยื่น มีการซ้อนเส้นซ้อนเกิดขึ้น สองวิธีนี้นะครับ สองวิธีนี้นะครับในการวิเคราะห์นะครับ คุณจะต้องดูให้เป็นพระหล่อและจะต้องดูให้เป็นพระปั๊ม สองอย่าง พระหล่อมีอะไรบ้าง พระหล่อมีอะไรบ้างถ้าลักษณะของพระหล่อก็อย่างที่ผมบอกบางองค์ก็หล่อไม่เต็ม บางองค์นะครับมีรอยเหมือนกับเนื้อโลหะที่มันไหลย้อยไหลเยิ้มเหมือนพิมพ์แตก เหมือนกับ การเทไม่ดี การหุ้มดินไม่ดีไม่ สวยงามอะไรแบบนี้ไม่เนียนพอนะครับเวลาเทไปแล้วมันจะเกิดน้ำฉลากหรือว่าน้ำโลหะไหลนะครับบางคนเรียกฉลากรอยฉลาก รอยสลากอะไรแบบนี้นะครับมันจะเป็นรอยเป็นเส้นเหมือนน้ำโลหะไหลนะครับ เหมือนพิมพ์แตก นี่คือลักษณะของพระหล่อ ลักษณะของพระหล่อแล้วจะมีลักษณะของดินเบ้า อยู่ตามซอก ซึ่งการหล่อแบบช่อนี้นะครับคือพระรุ่นนี้หล่อแบบช่อนะครับ คือจะต้องมีการหุ้มแบบหุ้มดินไทยนะครับหล่อแบบโบราณนะครับเพราะฉะนั้นเวลากรรมวิธีโบราณมันก็จะมีรอยดินเบ้าอยู่ตามซอก คือดินเบ้าเก่านะครับ ดินเบ้าเก่า พระหล่อนะครับ อย่างที่ผมบอกไปพระหล่อมีลักษณะ มีรอยฉลากมีการเทโลหะที่เข้าไม่ทั่วถึง มีรอยมีดินเบ้า นั่นคือลักษณะพระหล่อนะครับเสร็จแล้วพอมาดูพระปั๊มนะครับลักษณะของการปั๊ม พอปั๊มลงไปปุ๊บสิ่งที่เห็นได้ชัดนะครับ ก็คือด้านหลังจะต้องมีรอยกระแทกเพราะว่าพระรุ่นนี้นะครับเป็นการคว่ำหน้านะครับคว่ำหน้าแล้วกระแทกจากด้านหลัง กระแทกจากด้านหลังลงไปนะครับ กระแทกไปแล้วมันจะเกิดรอยแอ่ง เป็นรอยแอ่งรอยกระแทกด้านหลังนะครับจะเห็นบ้างมีมากมีน้อยแต่ต้องมีนะครับเพราะเป็นการกระแทกจากด้านหลังไปนะครับ เสร็จแล้ว ด้านข้าง ด้านข้างของพระนะครับก็จะเป็นเส้นเส้นเส้นเหมือนเหรียญที่เหมือนเหรียญปั๊ม เพื่อนเคยเห็น สังเกตไหมเหรียญปั๊มขอบปั๊มขอบเหรียญปั๊มมันก็จะมีเส้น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 นะครับ อันนั้นคือลักษณะของการปั๊มนะครับ พระองค์นี้ก็มีเหมือนกันอยู่ด้านข้างด้านข้างด้านล่างอะไรก็จะเห็นรอยเป็นเส้นแบบนี้คือลักษณะของปั๊ม ลักษณะของปั๊มนะครับ หลังจากปั๊มเสร็จ ก็ไป รมดำนะครับถามยารมดำ รมดำนะครับ รมดำในสมัยนั้นนะครับเดี๋ยวค่อยพูดต่อนะครับเรื่องรมดำสีรมดำนะครับอันนี้คือให้พยายามจะให้เพื่อนๆดูภาพแล้วก็คิดตามนะครับว่า พระหล่อ กับ พระปั๊มเมื่อมาอยู่ในองค์เดียวกันนะครับ มันจะมีลักษณะอย่างไร ให้เพื่อนๆพิจารณากระแสเนื้อ ให้พิจารณากรรมวิธีที่ผมเล่า2อย่างนี้นะครับมันอยู่ในพระองค์นี้ รุ่นนี้นะครับคือปั๊มซ้ำปี05เพราะฉะนั้นเมื่อคุณดูพระหล่อเป็น เมื่อคุณดูพระหล่อเป็นเมื่อคุณดู เหรียญปั๊มเป็นเหรียญปั๊มลักษณะการปั๊มคุณดู2อย่างนี้แล้วเอามารวมกันในพระองค์นี้ พระรุ่นนี้ มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นอย่างผมบอกว่าเป็นพระหล่อคุณก็ดูเลยนะครับต้องมีดินท้ายดินเบ้านะครับที่ซึ่งอยู่ตามซอก การ ดินเบ้านี่มันมีวิธีดูนะครับ เวลาเขาไปหมักเวลาเขาเอาดินไปกบไปอะไรเงี้ยมันจะอยู่ไม่แน่นไม่ทนนะครับมันพวกนี้มันเหมือนกับการหมักให้เกิดดินให้เกิดอะไรแบบเนี้ยตามซอกมันการแต่งพระนะครับมันของจริงนี่คือ มันเกิดขึ้นเองหลังจากที่กรรมวิธีนี้นะครับที่เขา ทำเสร็จแล้วมันก็จะติดอยู่ตามซอกมันจะติดแน่นนะครับเพราะมันผ่านกาลเวลามาครับปี สร้างในปีพ.ศ. 2505 ปัจจุบันนี้ปีพ.ศ. 2565 ก็ 60 ปีมาแล้วนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นดินเบ้าที่ติดตามองค์พระตามซอกพระนะครับกับของทำใหม่นะครับมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับถ้าเกิดคุณคุ้นชินคุ้นเคยกับพระหล่อคุณจะเข้าใจเรื่องดินเบ้า ดินเบ้าที่มีอายุมานานแล้ว กับของใหม่นะครับมันจะไม่เหมือนกัน ของทำเลียนแบบ ถ้าคุณเจอพระเลียนแบบหรือว่าพระเก๊ ขอเล่าแบบนี้นะครับถ้าคุณเจอพระเลียนแบบก่อน แล้วคุณยึดติดกับพระเลียนแบบก่อน คุณจะเข้าใจผิดมาโดยตลอดนะครับแต่ถ้าเกิดคุณวิเคราะห์แบบธรรมชาตินะครับว่าของทำใหม่ของทำเก่ามันแตกต่างกันอย่างไรคุณก็จะแยกออกนะครับแต่สำหรับคนที่พอเห็นอะไรก่อนแล้วยึดติดสิ่งนั้นก่อนโดยที่ไม่ได้วิเคราะห์ว่ามันแท้หรือไม่นะครับมันจะติดตาแล้วก็ มันจะทำให้คุณเข้าใจผิดได้นะครับ เรื่องของการเจอสิ่งไหนก่อน แต่สำหรับคนที่ มีความคิดนะครับแล้ววิเคราะห์เป็นนะครับไม่ว่าจะเจอสิ่งไหนนี่คือผมไม่ห่วงนะครับแต่ผมห่วงคนที่เขาวิเคราะห์ไม่เป็นนะครับคือหมายความว่า เขาเรียงลำดับก่อนหลังไม่ถูก คนที่เรียงลำดับก่อนหลังไม่ถูกนะครับคือเป็นคนที่น่าเป็นห่วงมากนะครับเพราะอะไรเพราะเวลาเขาเจอสิ่งไหนก่อน เขายึดติดสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องก่อนเมื่อไหร่ปุ๊บ ตัวเองไม่มีความคิดวิเคราะห์ได้นะครับว่าอะไรสำคัญลำดับเรียงลำดับสำคัญไม่ถูกเขาก็จะยึดติดสิ่งนั้นเป็นพระแท้ แต่สำหรับคนที่ วิเคราะห์เป็นนะครับ ความวิเคราะห์เรียงลำดับความสำคัญเป็น กลุ่มนี้ครับไม่น่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่าเขาจะใช้เหตุผลเขาจะรู้พอเจอมาปุ๊บอันไหนก็อันไหนที่มันสร้างก่อนก็คือแท้สร้างหลังก็คือของเลียนแบบ กลุ่มนี้ก็จะไม่น่าเป็นห่วงเท่ากับกลุ่มแรกนะครับ อันนี้คือขอเท้าความนะครับเพื่อนๆ กลับเข้ามาดูใหม่นะครับ กลับเข้ามาดูใหม่ พระหล่อที่ผมบอกไปนะครับพระรุ่นนี้คือการทำหล่อมาก่อนแล้วมาปั๊มทีหลัง การมาปั๊มทีหลังนี้นะครับ ทำให้เกิดรอยขีดด้านข้าง แล้วก็มีการพอปั๊มเสร็จมีการ รมดำ มีการลงน้ำยารมดำนะครับเพื่อให้เกิดความสวยงาม เพราะฉะนั้น พระมันจะมีลักษณะการหล่อและการลักษณะการหล่อและการปั๊มผสมผสมปนเปกันไป การหล่อดูฉลาก ดูดินเบ้าที่ติดตามซอกพระ ดูรอยโลหะที่มันเข้าไม่เต็ม ซึ่งเป็นการหล่อแบบโบราณหล่อแบบช่อ นั่นคือการหล่อส่วนปั๊ม ดูเส้นด้านข้าง ดูเส้นด้านข้าง พอปั๊มเสร็จแล้ว มันจะมี ปั๊มจากด้านหลังก็ต้องมีรอยกระแทกด้านหลังเห็นไหมเป็นรอยแอ่ง อันนี้ผมทวนนะครับเป็นรอยแอ่ง เป็นรอยแอ่งรอยกระแทก เกิดเส้นซ้อนด้านหน้าเส้นซ้อนด้านหน้ามาจากอะไร เส้นแรก เส้นแรกก็คือมาจากเค้าโครงเดิมจากการหล่อ เส้นที่สอง ก็เป็นรูปทรงจากการแกะบล็อกใหม่แกะบล็อกแม่พิมพ์ใหม่เพื่อกระชับ ให้เกิดความสวยงาม มันเลยเกิดเป็นเส้นซ้อน นึกออกไหม แต่ของเก๊นะครับของเก๊ผมจะเล่าของเลียนแบบนะผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ของเลียนแบบส่วนใหญ่นะครับ ของเลียนแบบส่วนใหญ่รุ่นนี้นะครับมักจะเป็นการปั๊มอย่างเดียว แต่เป็นการปั๊มซ้ำ อันนี้ด้วยเหตุผลอะไรคือผมไม่ทราบได้นะครับแต่จากการที่ผมดูมานะครับส่วนใหญ่ของเก๊ของเลียนแบบรุ่นนี้นะครับ เป็นการปั๊มอย่างเดียว เหมือนหลอกคุณนะครับ เขาพยายามจะเลียนแบบลักษณะของพระรุ่นนี้ก็คือการเกิดเป็นเส้นซ้อน การวิธีในการสร้างเลียนแบบนะครับที่ผมศึกษาที่ผมดูมานะครับแล้วก็จับมานะครับส่วนใหญ่นะครับ เป็นการปั๊มอย่างเดียวแต่เป็นการปั๊มแบบปั๊มซ้ำคือคงจะเก๊ตามปากนะครับคือปั๊มซ้ำใช่ไหม ก็คือปั๊มสองครั้งเลยเพื่อให้เกิดเส้นซ้อน แต่มันก็คล้ายนะครับถ้าคุณดูว่ามันต้องเป็นเส้นซ้อนเป็นหลวงปู่ทวดเป็นโลหะแบบนี้มีเส้นตรงนั้นเส้นตรงนี้ เขาทำได้นะครับเขาทำได้แต่ถ้าเกิดคุณวิเคราะห์ว่ามันจะต้องเป็นพระหล่อด้วย โดยดูจากต้องมีดิน มีดินไทยหรือว่าดินเบ้าติดอยู่ มันจะเกาะแน่นนะครับ เกาะแน่นอยู่ตาม ในองค์พระซอกพระนะครับให้คุณสังเกตดูนะครับ ให้คุณสังเกตดูนะครับมันจะมีดิน แล้วก็จะมีรอยฉลากพวกนี้ มันคือบอกให้รู้ว่าเป็นพระหล่อ เป็นพระหล่อ คุณเข้าใจไหม คือของแท้นะครับเขาทำเก๊ตามปากเลียนแบบตามปากนะครับก็คือการปั๊มซ้ำ คือปั๊มสองทีเขาไม่ได้หล่อเขาไม่มีธรรมชาติของพระหล่อเลย เขาไม่มีธรรมชาติของพระหล่อเลยคือ พระรุ่นนี้หล่อมาแต่เขาไม่มีธรรมชาติของพระหล่อเลยแต่ว่าพระนี้ออกมาลักษณะคล้ายกันมาก แต่เป็นการปั๊มซ้ำปั๊มสองครั้ง นี่คือความต่างนะครับของพระรุ่นนี้ที่ผมเจอมานะครับ ที่เจอมานะครับเป็นการปั๊มซ้ำปั๊มสองครั้งแต่ของจริงเป็นการหล่อแล้วมาปั๊ม เพราะฉะนั้นคุณต้องดู หล่อแล้วต้องดูตรงไหนปั๊มต้องดูตรงไหน แต่ ที่เราทั้งหมดนี้นะครับผมจะบอกว่า เอาวิธีที่ผมเล่าทั้งสองอย่างนี้ถ้ามีคนทำย้อน ทำหล่อก่อนแล้วมาปั๊มเหมือนกันคือย้อนกรรมวิธีเลยเมื่อรู้แล้วว่าของแท้เขาหล่อมาก่อนหล่อแบบช่อ หล่อแบบช่อมาก่อน แล้วมาปั๊มทีหลังถ้าเกิดเขาย้อนแล้วทำ มันก็จะออกมาเหมือนกันคล้ายกัน นี่ผมพูดเผื่อไว้นะครับแล้วเราจะดูอย่างไร มันก็ต้องดูที่เนื้อพระ โลหะที่ทำมาเก่าก่อน60ปีกับโลหะที่ไม่ถึง60ปีแล้วมาทำมันจะไม่เหมือนกัน มันจะไม่เหมือนกันมันจะมีจุดที่จับได้ จุดที่จับได้อย่าง ที่สังเกตได้เลยนะครับเรื่องของสีรมดำ สีรมดำสีรมดำสีรมดำเมื่อ60ปีที่แล้วคือปีพ.ศ. 2505 มันเป็นสีดำในสมัยนั้นแต่สมัยนี้มันกลายเป็นสีอะไรมันไม่ใช่ดำปีนะครับมันจะออกสีเทา มันจะออกสีเทาไม่ใช่ดำปี ไอ้เรื่องสีเนี่ยเป็นจับพิรุธ พื้นฐานเลยนะครับ พื้นฐานเลยส่วนกระแสเนื้ออย่างเนื้อทองผสม เนื้อทองผสมเมื่อ60ปีที่แล้ว มันผ่านกาลเวลามา60ปีแล้ว มันจะมีความแห้ง มีความซีด คุณต้องนึกตามนะครับแล้วค่อยๆจ้องดูในเนื้อพระองค์นี้นะครับ องค์นี้ก็ถือเป็นองค์ครูได้นะครับเพราะว่ามันถูกต้องตามหลักเกณฑ์หลักการแบบดูแบบธรรมชาติหมดเลยนะครับไม่ว่าจะไปดูกรรมวิธี การหล่อกรรมวิธีการปั๊ม ซึ่งเห็นชัดเจนนะครับการกระแทกรอยกระแทกด้านหลัง รอยรมดำ เห็นไหมแม้กระทั่ง มีรอย การทำแบบหล่อแบบช่อมันก็มีรอยแต่งรอยตัด มีก้านช่ออยู่ด้านฐาน เป็นลูกกลมๆแล้วก็ตัดแต่งมีตะไบ ซึ่งครบ ดูด้วยดูได้ทุกอย่างพูดง่ายว่าดูได้ทุกอย่าง คุณก็ดูที่เนื้อพระนะครับคือผมพูดว่าเผื่อว่านะครับเผื่อว่า ถ้าเกิดมีการทำแบบย้อนแบบนี้นะครับคือการทำแบบนี้คือหล่อแล้วมาปั๊มมันก็จะออกมาคล้ายกันลักษณะเดียวกันแบบนี้แต่สิ่งที่จะทำให้คุณรู้ว่านี่คือพระเก่าพระใหม่ คืออันดับแรกที่คุณดูที่คุณจะเห็นได้ชัดเจนก็คือ สีรมดำนะครับ รมดำเก่า รมดำเก่ามันจะออกเป็นสีเทานะครับรมดำใหม่มันจะออกเป็นสีดำเดี๋ยวผมมีตัวอย่างพระที่รมดำใหม่นะครับ จับผิดได้ไหม คุณดูพระ หลายๆรุ่นนะครับอย่างพระที่มีอายุเป็นร้อยนะครับหรือว่าเกือบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม เห็นไหม คือดำน่าเกลียดอ่ะ คือคนทำนี่ก็คือไม่คิดถึงคนที่ดูเนื้อพระเลยนะครับ ว่ามันดำแบบเนี้ยมันใช่ร้อยมันถึงมันได้อายุพระไหม คือทำมานี่เอาแต่ตำหนิอย่างเดียวนะครับสีดำดำสนิทเลยนะครับดำปี่เลย อย่างเงี้ย คุณก็จับผิดได้ถูกไหมคุณจับผิดได้เพราะว่ามันไม่ใช่ของเก่าอยู่แล้วมันดำสนิทอย่างเงี้ย แค่เรื่องสีรมดำอย่างเดียวนะครับก็สามารถจับผิดพระเลียนแบบได้แล้วนะครับอย่างใน ที่เรียกตัวเองว่ามาตรฐานสากลนะครับเวลาโชว์นะครับเขาก็มีเหรียญในพวกที่รมดำใหม่ก็มีนะครับแต่เป็นพระเก่านึกออกไหมเป็นพระเก่าแต่ว่ารมดำนี่สีดำปีเลยก็มีนะครับ ที่เล่นกันในท้องตลาดนะครับใน YouTube หรือว่าอะไรที่โชว์นะครับ พระเก่าเหรียญเก่านะครับแต่รมดำสีดำปีเลยนะครับพวกนั้นเป็นพระที่เลียนแบบนะครับเป็นสร้างทำมาที่หลังอยู่แล้วครับพระไม่ถึงยุคอยู่แล้ว คุณก็สามารถพิสูจน์ได้นะครับซึ่งไอ้วิธีนี้นะครับผมเคยลงคลิปไปบ้างแล้วนะครับ คือพระ รุ่น1รุ่น2รุ่น3อะไรของพระเกจิอาจารย์ท่านนั้นๆนะครับคุณเอามาเทียบดูได้นะครับ รุ่นแรก ดำปีเลยนะครับพอมารุ่น2รุ่น3นี่มองเก่ากว่ารุ่นแรกอีกนะครับ คือมันเละเทะไปหมดแล้ว คือเพราะจากการดูตำหนิดูแต่ตำหนิเนี่ยครับมันเละเทะไปหมดแล้วถ้าคุณดูเนื้อพระนะคุณจะเข้าใจนะครับว่า อะไรมันมาก่อนอะไรมาหลังนะครับแค่สีรมดำอย่างเดียวคุณก็จับผิดได้แล้ว คุณไม่ต้องอะไรเลยคุณไม่ต้องไปดูว่าเส้นนั้นมีเส้นนั้นไม่มี มาจากใครใครขายคนนั้นเป็นเจ้าของต้องแท้อะไรคุณจะไปดูแบบนี้นะครับ คุณดูที่ธรรมชาติเป็นหลักนะครับของที่ทำมาที่หลัง มัน อย่างรุ่นหนึ่งพระรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามอะไรแบบเนี้ยแล้วรุ่นหนึ่งอ่ะมัน รุ่นหนึ่งอ่ะมันจะดูใหม่กว่ารุ่นสองรุ่นสามได้อย่างไร จริงไหม จริงไหมในเมื่อคุณเจอพระคุณมีพระคุณเก็บพระอยู่รุ่น2รุ่น3เสร็จแล้วคุณมาเจอ พระอีกคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงเขาโชว์อย่างเงี้ย สีดำปีเลยเงี้ยอย่างหลวงพ่อเงินเงี้ยหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเงี้ยมีชื่อเสียงเก่ง มีชื่อเสียงทางด้านเหรียญ มีหน้ามีตาในสังคมคนเก่งทางด้านเหรียญแล้วอยู่โชว์พระรุ่นนี้สีดำปีเลย แต่เป็นรุ่น2รุ่น3ของหลวงพ่อเนี่ย สีจาง สีจางสีรมดำจางๆออกสีเทาๆอย่างเงี้ย คุณรู้สึกมันขัดแย้งไหมมันขัดแย้งไหมมันเหมือนทำไมรุ่นแรกของคุณที่โชว์เนี่ย มันถึงได้มองใหม่กว่ารุ่น2รุ่น3ของหลวงพ่อเงินล่ะ จริงไหม ไม่ใช่แต่รุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับเป็นรุ่นอื่นก็มีด้วยนะครับ เป็นพระเกจิอาจารย์ท่านอื่นด้วยให้คุณจับผิดลักษณะแบบนี้คุณ น่าจะเข้าใจเรื่องการรมดำนะครับรมดำเก่ารมดำใหม่ ไม่ยากเลยนะครับเรื่องของสีที่ว่าเป็นสีดำปีหรือว่าจะเป็นสีเทาสีจางๆเนี่ยมันดูง่ายมากแต่ถามว่า ทำได้ไหม รมดำให้มันเป็นออกสีเทาแล้วทำใหม่ทำได้ไหมทำได้นะครับแต่ตอนนี้คือจับผิดเบื้องต้น คือสีแค่นี้คือจับพิรุธแค่นี้คุณก็ได้หลายรุ่นหลายคนแล้วที่ว่าไหนคนไหนเล่นจริงไม่จริง ไม่ยากเลยอันนี้คือเบื้องต้นแต่หลังจากนี้ไปนะครับถ้าเกิดมีความนิยมว่าเฮ้ยถ้าเป็นรุ่นแรก พระเก่าเราไม่ถ้าเป็นสีดำแล้วเก๊ถ้าเกิดคนพูดกันต่อๆขึ้น คนเก๊มันก็ จะลดสี drop สีลงนะครับมันทำได้อันนี้คือทำได้แต่มันก็ต้องดูที่เนื้อพระอีกว่าถ้าพระเก่าเป็น100 ปีมันจะต้องเป็นยังไงก็ต้องดูที่เนื้อพระแต่เบื้องต้นตอนนี้คือพูดถึงเรื่องรมดำนะครับรมดำที่จับผิดได้ณเวลานี้ขณะนี้คุณดูได้เลยนะครับที่เรียกตัวเองว่ามาตรฐานสากลนะครับ เหรียญรุ่นแรก ทำไมมันใหม่กว่ารุ่น2รุ่น3รุ่น4อีก จริงไหม คุณลองไปเทียบดูนะครับแต่ผมไม่สามารถที่จะหยิบขึ้นมาได้คุณต้องดูเอาเองนะครับว่านี่ผมโชว์นี่เป็นของใครบ้างใครบ้างนะครับมันดำปีดำปีแบบนี้กับรุ่น2รุ่น3ของพระเกจิอาจารย์รุ่นนั้นๆเนี่ย ทำไมรุ่นแรกมันถึงได้ใหม่กว่ารุ่น2รุ่น3มันเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปได้ไหมคุณลองคิดดู คุณอย่าไปเชื่อไอ้รูปโปรไฟล์ไอ้เรื่องที่แบบโชว์เงินซื้ออะไรแบบนี้นะครับ คุณดูสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคุณนะครับว่าวัตถุ เหรียญที่อยู่ตรงหน้าคุณน่ะมันมีความเก่ากับ ความเก่ากว่ารุ่น2รุ่น3ของพระเกจิอาจารย์ท่านนั้นๆไหมแค่นี้คุณก็วิเคราะห์ได้แล้วอะไรเก่าอะไรใหม่อันนี้คือเบื้องต้นแค่นี้เอง คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับไม่มีอะไรมากก็แค่มาบอกวิธีการของหลวงปู่ทวดปี05ปั๊มซ้ำแล้วก็ศึกษาธรรมชาตินะครับ ส่วน เรื่องสีรมดำนะครับคือผมก็พูดไปบ้างแล้วนะครับแค่ย้ำเตือนสติคุณว่าการรมดำใหม่รมดำเก่าดูไม่ยากแต่ตอนนี้คุณก็ดูได้ว่าใครอยู่ที่ใครบ้างนะครับที่ใช้รมดำใหม่ รมดำใหม่แล้วมาบอกเป็นพระเก่าเงี้ย สุดท้ายนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาณที่นี้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ